หากเดินต่อไปอีกสักหน่อยคุณจะพบรูปปั้นกระรอกสามตัวที่ทำจากไม้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาไม่มีลูกโอ๊กแต่มีเกาลัดเรื่องนี้ก็แนะนำว่าบนถนนสายเก่าสันมากอีมีต้นเกาลัดหลายต้นไม่ใช่ต้นโอ๊ก บางทีคุณสามารถประมาณได้เพราะถนนสายนี้เป็นถนนบนภูเขาที่คนสมัยก่อนมีน้อย คงมีต้นเกาลัดป่าหลายต้นที่กระรอกชอบ เมื่อเดินขึ้นไปตามทางเดินข้างๆ คุณสามารถเห็นทะเลสาบอีกครั้งแล้วคุณอาจเจอต้นไม้แปลกๆที่เรียกว่าต้นหนามเจ้าชู้ต้นไม้ต้นนี้มีเปลือกสีเทาขาวและอาจหลุดลอกเป็นชิ้นโมเสกได้ ท่ามกลางเปลือกไม้ที่กำลังลอกเปลือกหญ้าก็โตขึ้น นอกจากนี้ เป็นเรื่องลึกลับที่ต้นไม้ต้นนี้เติบโตขึ้นอย่างมาก เอกลักษณ์ของถนนสายเก่าสันหมากอี คือแทบจะไม่มีเลย โครงสร้างเทียมถนนสันหมากอีเก่าแสดงทิวทัศน์ธรรมชาติให้เราได้เห็น และทำให้เราประทับใจอย่างลึกซึ้ง มันหายากมาก ความสะดวกสบายและความอลังการของสวนสนุก เรากำลังสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ระหว่างเดินเล่นไปตามถนนสันหมากอีเก่า เราสามารถมีเวลาคิดได้มากพอเกี่ยวกับความทรงจำในอดีต และจินตนาการถึงอนาคตเก็บความลึกลับของธรรมชาติไว้มากมาย ถนนสันแม็กอีสายเก่าจะต้องเป็นสถานที่ร้อนที่เราควรไปเยือน เอกลักษณ์ของถนนสายเก่าสันหมากอี คือแทบจะไม่มีเลย โครงสร้างเทียมถนนสันหมากอีเก่าแสดงทิวทัศน์ธรรมชาติให้เราได้เห็น และทำให้เราประทับใจอย่างลึกซึ้ง มันหายากมากความสะดวกสบายและความอลังการของสวนสนุก เรากำลังสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ระหว่างเดินเล่นไปตามถนนสันหมากอีเก่า เราสามารถมีเวลาคิดได้มากพอเกี่ยวกับความทรงจำในอดีตและจินตนาการถึงอนาคต ความงามของภูเขาน้ำและป่าไม้ตามเส้นทางภูเขาเก่าแก่ เป็นสถานที่ที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของโกซันโกซานแดม ซึ่งสร้างเสร็จครั้งแรกเมื่อต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยใช้เทคโนโลยีเกาหลีล้วนๆถือเป็นสัญลักษณ์กลายเป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาค พื้นที่รอบเขื่อนก็มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะมันรักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติที่ไม่เสียหาย ทางเดินที่ไม่สะดวกในการเดิน และมีทะเลสาบกว้างอยู่ด้านข้างทำให้คุณรู้สึกสงบและสงบ